สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TikTok วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ สิบสี่ สวัสดีครับ อี อี ครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาอ่านหนังสือ mindset นะครับผม ในโดยโดยหัวข้อที่มีชื่อว่าม้าชื่อ Seabiscuit นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผม ม้าตัวหนึ่งชื่อซีบิสกิต มีอาการบาดเจ็บหนักมาก และควรถูกวางยาให้หลับไปตลอดกาล อันที่จริงแล้ว ทั้งทีม นักขี่ม้า เจ้าของม้า และครูฝึกล้วนบาดเจ็บกันหมด แต่พวกเขาพยายามอย่างหนัก ที่น่าเหลือเชื่อก็คือ พวกเขาพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะในที่สุด ประเทศสหรัฐอเมริกาที่กำลังตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่จึงมองว่า ม้าตัวนี้กับนักขี่ม้าเป็นสัญลักษณ์ของการประสบความสำเร็จด้วยความอดทนและความมุมานะ ที่น่ากินใจพอกันคือ เรื่องราวของคนที่นำเรื่องนี้มาแต่งเป็นนิยาย เรื่อง ซีบิสกิต ลอร่า ฮิลเลนแบรนด์ เรียนไม่จบมหาวิทยาลัย เพราะอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังขั้นรุนแรง เธอจึงแทบทำอะไรไม่ได้เลย แต่เรื่องราวของม้าที่สามารถทำสิ่งที่แสนวิเศษได้ โดนใจเธอเข้าอย่างจัง และเป็นแรงบันดาลใจให้เธอแต่งเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์และลึกซึ้งกินกินใจ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับชัยชนะจากความพยายาม หนังสือเล่มนี้คือบทพิสูจน์ให้เห็นถึงชัยชนะทั้งของซีบิสกิตและฮิลเลนแบรนด์ เมื่อมองผ่านเลนส์ของคนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากพลังของความพยายาม มันคือพลังที่จะเปลี่ยนความสามารถและตัวตนของคุณ แต่หากมองผ่านเลนส์ของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว นี่คือเรื่องราวอันยอดเยี่ยมเกี่ยวกับผู้ชายสามคน และม้าหนึ่งตัว ซึ่งล้วนมีข้อบกพร่องและต้องพยายามอย่างหนัก บทถัดไป ยิ่งพยายามมากก็ยิ่งเสี่ยงมาก ถ้ามองจากมุมของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ความพยายามมีไว้สำหรับคนที่มีข้อบกพร่อง และเมื่อรู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง คนเหล่านั้นก็จะลองพยายามทำอะไรบางอย่าง เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ถ้าคุณเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมาโดยที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ถ้าคุณถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะ มีพรสวรรค์ หรือเก่งมาตั้งแต่เกิด คุณก็มีหลายอย่างที่ต้องต้องเสีย เพราะความพยายามอาจลดค่าของคุณได้ นัจจา ชาเลโน โซเนนเบิร์ก แจ้งเกิดในฐานะนักไวโอลินครั้งแรกตอนอายุ สิบ ปี ด้วยการร่วมแสดงกับวงฟิลาเดลเฟีย ออเคสตรา แต่พอเธอเข้าเรียนที่โรงเรียนดนตรี จูเลียร์ดกับครูสอนไวโอลินชั้นนำอย่างโดโรธี เดเล เธอก็ค้นพบว่าตัวเองมีนิสัยแย่ๆอยู่หลายอย่าง การวางนิ้ว การจับคันชักของเธอดูเงอะงะ แถมยังจับไวโอลินไม่ถูกตำแหน่ง แต่เธอกลับไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเหล่านั้น ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี นักเรียนคนอื่นก็เริ่มไล่ตามเธอทัน บางคนถึงขั้นแซงหน้าไปเลยด้วยซ้ำ และเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนปลาย เธอก็ต้องเผชิญกับวิกฤตความมั่นใจ ฉันเคยประสบความสำเร็จ หนังสือพิมพ์พากันเขียนถึงความเป็นอัจฉริยะของฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนล้มเหลว อัจฉริยะรายนี้กลัวการพยายาม สิ่งที่ฉันต้องเอาชนะก็คือความกลัว ฉันกลัวที่จะพยายามและต้องเผชิญกับความล้มเหลว เวลาไปแข่งคัดเลือก ถ้าฉันไม่พยายามไม่เตรียมตัว และไม่ฝึกฝนให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผลปรากฏว่าฉันไม่ชนะ อย่างน้อยก็ยังมีข้อแก้ตัว ไม่มีอะไรยากไปกว่า การต้องพูดว่าฉันทุ่มสุดตัวแล้ว แต่ยังไม่ดีพอ ความคิดที่ว่าแม้จะพยายามแล้วแต่ก็ยังล้มเหลว เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว เพราะมันทำให้พวกเขาไม่มีข้ออ้างว่ามันว่าทำไมมันถึงล้มเหลว และความกลัวนี้ก็ตามหลอกหลอนชาเลโน โซเนนเบิร์ก จนเธอไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น เธออาการหนักจนถึงขั้นไม่เอาไวโอลินไปเรียน แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่ความพยายามอดทนและทำความเข้าใจมาหลายปี ครูเดเลก็บอกเธอว่า ฟังนะ ถ้าสัปดาห์หน้าเธอไม่เอาไวโอลินมา ครูจะโยนเธอครูจะโยนเธอออกจากชั้นเรียน ชาเลโน โซเนนเบิร์ก คิดว่าครูล้อเล่น แต่ครูเดเลลุกขึ้นจากโซฟาและพูดกับเธออย่างใจเย็นว่า ครูไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าเธอจะทิ้งพรสวรรค์ที่มีแล้วก็ ครูไม่อยากสนับสนุนให้เธอทำแบบนั้น ถ้าเธอเรื่องทำเรื่องไร้สาระมานานพอแล้ว ทำไมความพยายามถึงน่ากลัวขนาดนั้นล่ะ มีเหตุผลอยู่สองข้อด้วยกัน ข้อแรก คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวมองว่าอัจฉริยะตัวจริงไม่จำเป็นต้องพยายาม การพยายามทำให้ความสามารถของคุณแปดเปื้อน ข้อสอง อย่างที่ชาเลโน โซเนนเบิร์กบอกคือ ความพยายามทำให้คุณหมดข้อแก้ตัว ถ้าไม่พยายาม คุณก็พูดได้เสมอว่าฉันน่าจะ แต่ทันทีที่พยายาม คุณก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้แล้ว มีคนเคยบอกฉันว่า ฉันน่าจะโด่งดังได้เท่าโยโย่มา ซึ่งเป็นนักเซลโลชื่อดัง แต่ถ้าเธอพยายามจริงๆ เธอคงไม่พูดแบบนั้นแน่ ซาเลโนโซเนนเบิร์ก กลัวว่าครูเดเลจะเลิกสอนเธอ ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจว่าการพยายามและล้มเหลวอย่างตรงไปตรงมา ก็ยังดีกว่าจุดที่เธอยืนอยู่ตอนนี้ เธอจึงเริ่มฝึกกับครูเดเลเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทุ่มสุดตัว สุดท้ายเธอก็ได้รับชัยชนะ ตอนนี้เธอบอกว่า มีเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้อย่างชัดเจนแล้วก็คือ คุณต้องทุ่มสุดตัวเพื่อสิ่งที่คุณรักที่สุด ถ้าคุณรักดนตรี คุณก็ต้องพร้อมจะสู้สุดชีวิต ความกลัวที่จะพยายามยังเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ด้วย ลองอ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอแมนด้าสาวน้อย พราวเสน่ห์และมีชีวิตชีวาดูก็ได้ ฉันมีแฟนเพี้ยนๆหลายคน เรียกได้ว่าเยอะมากเลยค่ะ มีตั้งแต่แฟนที่พึ่งพาไม่ได้จนไปถึงที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น คาร่าเพื่อนสนิทของฉันมักพูดอยู่เสมอว่า หาแฟนดีๆสักคนได้ไหม ราวกับเธอกำลังบอกฉันว่าเธอคู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้ ต่อมาคาร่าก็จับคู่ให้ฉันกับร็อบชายหนุ่มจากที่ทำงานของเธอ เขาเป็นคนที่พิเศษมากและไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่วันแรกที่เจอกันด้วย ฉันชอบเขามาก ฉันคิดว่าให้ตายเถอะเขาโผล่มาได้ถูกจังหวะพอดี เมื่อความสัมพันธ์ของเขาเริ่มจริงจังขึ้น ฉันก็เริ่มสติแตก เขาชอบฉันจริงๆ แต่ฉันอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเขารู้จักตัวตนที่แท้จริงของฉัน เขาอาจโบกมือลาก็ได้ ฉันเอาแต่คิดว่าจะเป็นอย่างไรถ้าฉันพยายามอย่างหนัก และความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดไปได้ไม่สวยขึ้นมา ฉันไม่อยากเสี่ยงขนาดนั้น จบไปแล้วนะครับสำหรับสองบทในหนังสือ mindset นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นพลังของความพยายามแล้วยังครับ คนเรานะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะล้มเหลว แต่ถ้าเรายังพยายามและต่อสู้ เดินหน้าต่อไปนะครับ สักวันความสำเร็จจะเป็นของเราครับ พยายามฝึกฝนเตรียมตัวเองให้พร้อมกับโอกาสที่กำลังจะเข้ามาครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ผมวูดดี้นะครับ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน ขอให้คุณพระคุณเจ้า คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเพื่อนๆ ดลบันดาลให้เพื่อนๆได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี มี mindset ที่ดีขึ้น มีจิตใจที่ดีขึ้น สดใสร่าเริง เบ่งบาน พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อสู้กับเรื่องเลวร้าย และผ่านมันไปด้วยความพยายาม จนเจอกับความสำเร็จ แล้วจะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ